สวัสดีครับผมน็อตจากช่อง notpresent ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูวิถีการเป็นไรเดอร์ของพี่น็อตนะครับว่าพี่น็อตเป็นไรเดอร์เนี่ยนะครับพี่น็อต จะต้องเดินทางกลับจากกรุงเทพไปกาญจนบุรีอย่างไงนะครับและพี่น็อตเตรียมอะไรมาบ้างในรถของพี่น็อตนะครับวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์แบบว่าให้ดูวิถีชีวิตของพี่แล้วกันนะครับของพี่น็อตแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับก็สิ่งที่พี่น็อตเตรียมมาในการวิ่ง Delivery มีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะพามาให้ดูกันนะครับก็เปิดมาในกระเป๋าของ robinhood นะครับนี่นะครับเป็นกระเป๋าของพี่น็อตเองนะครับที่สั่งซื้อมาจากแอป robinhood นะครับก็จะมีในนี้นะ ก็จะมีเป็นพวก ที่ชาร์จแบต นะครับเนี่ย เห็นอยู่เนาะเห็นอยู่เนาะเนี่ยเป็นพวกที่ชาร์จแบตสายชาร์จแบตกล้องนะครับแล้วก็สายชาร์จแบตโทรศัพท์ เรามีครีมทาหน้าเลยนะนีเวียแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับทาไม่ให้มันอะไรอ่ะหน้ามันตึงแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็ภายในนะครับ ก็เป็นหมูปิ้งนะเนี่ยนะครับที่วันนี้วิ่งรับงานมานะครับแล้วก็ ยังไม่ได้กินเลยนะกินไปครึ่งเดียวนะกินไม่ทันแล้วก็มีน้ำโค้กนะกินไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่อร่อย นะครับแล้วก็ <laughs> น้ำเปล่านะครับแล้วก็ถุงมือนะครับถุงมือใส่ขับรถนะครับ ไว้เช็ดถูทำความสะอาดกล่องหลังจากที่เราเลิกวิ่งนะครับเนี่ยนะครับในกล่องก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดู นะครับใต้เบาะรถดีกว่าพี่น็อต มีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับใต้เบาะรถนะครับก็วิถีไรเดอร์ของพี่น็อตนะไม่ได้มีบ้านอยู่ที่ กรุงเทพเหมือนคนอื่นเขานะ เวลามาขับมาทำคอนเทนต์นะก็ต้อง มาอยู่แบบเนี้ย อันนี้คือ เสื้อกันฝนนะครับพี่น็อตเตรียมมานะครับแต่ว่า วันนี้ใช้ไปเลยไม่ได้พับเก็บให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เสื้อกันฝนนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นเสื้อ Shopee Food <laughs> ขีบส้ม เผื่อว่าเราอยากรับงาน Shopee Food ไงนะและอันนี้ก็เป็นผ้า ขนหนูนะครับ อันนี้เป็นผ้าขนหนูนะครับ แล้วก็อันนี้กางเกงไว้ใส่นอนนะเสื้อไว้ใส่นอน นะครับแล้วก็อันนี้เป็นชุดที่ ใส่มาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับใส่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เลยเก็บไว้นะ แล้วก็มีที่ฉีดจักรแล้นะครับ Nivea for Men ต้องเข้าแล้ว <laughs> มันเกี่ยวอะไรเนี่ยเนาะ ไม่ได้เกี่ยวเนาะ แล้วก็นี้ก็เป็นแบบ นี่ไง ขับ robinhood แล้วฉีดวัคซีนแล้วอันนี้ก็เป็นผ้า นะครับ แล้วก็เป็นพวกเสื้อ แล้วจริงๆแล้วก็มีแปรงสีฟันยาสีฟันนะครับสบู่อ่ะก็ <coughs> อยู่ที่ห้องเช่านะครับพี่น็อตก็มาอยู่อ่ะพี่น็อตก็เช่ารายวันนะครับพี่น็อตก็เช่ารายวันเอา นะ เนี่ย สิ่งที่เตรียมมาก็มีเท่านี้แหละแล้วก็มีของในกระเป๋าอีกเล็กๆน้อยๆนะเนี่ยที่เตรียมมานะครับ พี่น็อตก็เป็น คนหนึ่งนะที่ วิ่งงานจากกาญจนบุรีนะครับมาวิ่งที่กรุงเทพเพราะว่าด้วย ค่ารอบในจังหวัดกาญนะครับเป็น อะไรที่แบบว่าค่อนข้างน้อยนะครับสตาร์ทเริ่มต้น17 บาทพี่น็อตก็ทำงานฟู้ดเดลิเวอรี่มาแล้วก็ลองทำมาแล้วรู้เลยว่าโอ้โห17 บาทมันไม่คุ้มก็เลยตัดสินใจมาวิ่งที่กรุงเทพดีกว่านะครับก็เลยเลือกรถ Forza นะครับ Forza ตัวนี้นะครับ350ตัวนี้นะ นี่นะครับที่พี่น็อตเลือกมานะครับ ซึ่ง เมื่อวานเนี้ยเอาไปโหลดหน้ามานะครับเอาไปโหลดหน้ามา นิ้วครึ่งนะครับไปโหลดหน้ามานิ้วครึ่งนะครับเนี่ย นะครับ ก็ค่อนข้างจะพอดีนะแล้วก็ ฝนตกเละหมดเลยนะรถนะ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับเดินทางกลับ จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกับพี่น็อตนะครับดูกันเพลินๆนะว่าพี่น็อตเนี่ย นะมีเส้นทางการเดินรถยังไงนะครับแล้วกลับไปถึงกาญจนบุรีกี่โมง นะครับรถก็จะเลอะๆหน่อยนะเนี่ยตัวนี้ นะครับ นี่นะครับก็คือจะมีกล่อง robinhood มาด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับสำหรับการเป็นคน สำหรับคนทำงานนะครับก็ต้องมีความอดทน นะครับมีความขยันถึง จะ ประสบความสำเร็จนะครับพี่น็อตคิดว่า ถ้าเรามีความอดทนมีความขยันเนี่ยมันโอเคนะครับมันทำได้ทุกอย่างแหละนะครับต่อให้ว่าเราอยู่ไกลแค่ไหนนะครับหรือว่าเราจะไม่มีบ้านเหมือนคนอื่นยังไงนะครับพี่น็อตก็ เช่าบ้านเอานะครับทำคอนเทนต์ใน YouTube เอานะครับใช้ความพยายามของตัวเองอดทนทำคลิปเพื่อให้กับเป็นประโยชน์กับคนอื่นได้ดูกันวันนี้พี่น็อตก็เลยแบบลองมาถ่ายให้ดูเพราะว่ามีน้อง อยู่หลายคนนะที่ขอว่าให้ถ่ายคลิปขับรถ นะครับตอนที่พี่น็อตขับจากกรุงเทพไปกาญจนบุรีนะครับก็เขาก็เลยแบบอยากรู้ว่าพี่น็อตจะเป็นยังไงวันนี้ก็เลยลองถ่ายให้ดูนะคนอื่นก็ดูกันเพลินๆแล้วกันเดี๋ยววันนี้พี่น็อตจะออกจากกรุงเทพนะครับตั้งแต่บ่าย 2:30นะครับบ่าย 2:30นะครับเดี๋ยวจะวิ่งไปถึงกาญจนบุรีนะครับ มา เดินทางพร้อมกันดีกว่าครับ กลับบ้านกัน โอเคครับก่อนที่จะออกเดินทางนะครับก็ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะครับจริงๆแล้วพี่น็อตก็จะใส่ถุงมือนั่นแหละครับแต่ว่าตอนที่วิ่งงานเมื่อสักครู่นี้นะครับฝนทำท่าตกนะครับตกลงมาบ้างบางส่วนก็เลยถอดถุงมือออกนะครับ แล้วก็ใส่ถุงมือเรียบร้อยโอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางจากกรุงเทพนะไปกาญจนบุรีนะครับ อันนี้เป็นแบบว่า เป็นการ ออกทริปคนเดียวนะ <laughs> ออกทริป เดินทางคนเดียวนะครับ เพราะว่าตอนเย็นเนี่ย ฝนน่าจะตกแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ถึงแถวตลาดคลองขวางนะครับเดี๋ยวพี่น๊อตก็จะใช้ถนนเส้นเพชรเกษม 69 นะครับแล้วก็ ไปเลี้ยวซ้าย ไปทางหนองแขมนะครับ ครับออกจากเส้นเพชรเกษม 69 นะครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายออกไปทางหนองแขมนะครับ รถเริ่มติดแล้ว เอาแล้วไง เอาแล้วไง ฝนตกหนักแล้วครับทุกคน อุปสรรคมาสอนเรานะครับทุกคน โอ้ ลงหนักปะเนี่ย หนาว ตอนนี้ก็ถึงนะครับเทศบาลอ้อมน้อยนะครับอ้อมน้อยแล้วนะตอนนี้ ฝนลงมาเมื่อกี้นี้นะครับก็หยุดพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ เม็ดเริ่มใหญ่แล้ว เข้าปั๊มนี่ต้องระวังเป็นกรณีพิเศษเพราะว่า ถนนในปั๊มเนี่ยลื่นเพราะเป็นพื้นขัดมันนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันซะหน่อย95ครับ
เท่าไหร่ครับ
95 200ครับสแกนนะครับ
มีกลางไหมครับ
มีครับ
เบอร์เหรอ
เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้มัน ตกเยอะอีกไหม ดูแล้วก็หนักอ่ะ ตอนนี้นะครับฝนตกแรงมากเลยนะครับผมอยู่แถว ความจระเข้สามพรานแล้วนะครับ ของจังหวัดนครปฐมนะครับ ฝนก็ลงมาแบบเม็ดใหญ่มากเลยแต่ว่า ก็ เปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อกันฝนเรียบร้อยนะครับ เข้าสู่จังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นตัวอำเภอเมืองนครปฐมนะครับกำลังจะออกมุ่งหน้าไปทาง อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับตอนนี้ก็ บ่าย 3:35 นาทีนะครับฝนก็ตกมากเลยตอนนี้เนี่ย นะครับฝนยังตกมาอยู่เลยนะครับ ยังตกไม่หยุดเลย โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางนะครับพี่น็อตก็อยู่ที่ จังหวัดนครปฐมนะครับตอนนี้ห่างจากกาญจนบุรีนะครับประมาณ60กิโลเมตรนะครับประมาณ60กิโลนะครับซึ่งพี่น็อตก็ได้จอดพักรถอยู่พักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ฝนก็ค่อนข้างที่จะเบาลงแล้วนะครับแต่ก็ตอนนี้พักรถอยู่นะครับ ก็สภาพนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ บอกให้เละนะครับ เละ นี่นะครับทั้งคัน เละนะครับผมรถเปื้อนเลอะเทอะหมดเลยนะครับเพราะว่า ฝนตกนะครับ โอ้โห สุดยอด นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับตอนนี้ก็พักได้ประมาณ10นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับกลับบ้านกันดีกว่าครับผม หลังจากที่พักรถกันสัก10นาทีแล้วนะครับ ให้รถมันหายเหนื่อยนะครับ เราก็ ออกเดินทางกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ อยู่ห่างจากจังหวัดกาญนะครับ60กิโลเมตรนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นครึ่งทางเลยนะครึ่งทาง ตอนนี้นะครับก็เข้าสู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับของเขตอำเภอท่ามะกานะครับอำเภอท่ามะกานะครับซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดกาญนะอยู่ราวๆประมาณ30กิโลเมตรนะครับ30กิโลเมตรนะครับเหลืออีก30กิโลเท่านั้นนะครับเราก็จะถึงจังหวัดกาญแล้วนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เข้าสู่ถนนเลี่ยงเมือง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับตอนนี้ ก็จะมีทิวเขาเห็นภูเขาแบบนี้เป็นไงสดชื่นไหม ตอนอยู่กรุงเทพเห็นแต่มีแต่รถมีแต่ลาใช่ไหมมีแต่ตึกตอนนี้มานี่ก็โล่งนะครับแล้วก็มีแบบเป็นทิวเขามีภูเขานะครับเป็นต้นไม้มีธรรมชาตินะ แล้วก็ฝนไม่ได้ตกด้วยนะครับ เป็นไง สัมผัสอีกบรรยากาศหนึ่งเลยนะ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ พี่น๊อตก็มาถึงที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีของพี่น๊อตแล้วนะครับ ก็มาถึงแฟลตที่พี่น๊อตอยู่เรียบร้อย ตอนนี้ มาถึงแล้วนะครับ โอเค มาถึงแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่แฟลตนะครับ ที่พักที่จังหวัดกาญจนบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะทางประมาณนะครับ150 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เพราะว่าเนื่องจากฝนตกนะครับ ขี่รถเร็วไม่ได้นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็เพราะว่าพี่น๊อตก็เป็น ไรเดอร์คนหนึ่งที่วิ่งงานทั้งกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยมีความหลากหลายนะครับ มีความหลากหลาย แล้วก็เลยว่าต้องวิ่งจากกาญนะครับ ไปกรุงเทพเพื่อจะไปวิ่งงานนะครับ แล้วก็กลับจากกรุงเทพมาที่กาญเพื่อจะทำงานประจำต่อไปนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่น๊อตด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ